ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ ตื่นขึ้นมาวันนี้เราก็ทำงานของเราเหมือนเดิมนะทุกคนอุ้ยเวลาได้แพ็คของก็คือมันมือมากอยากมีสักพันกล่องนะ <laughs> จะมีวาสนาคือเขาวะเนาะเฮาก็ได้เนาะอยากมีสักพันกล่องทุกคนแพ็คไปมันก็มันมือไปเนาะแพ็คไปยินแพ็คไปมันมือจริงๆนะมันหยุดไม่ได้คือได้แพ็คได้เอาของลงกล่องแบบมีความสุขมากทุกคนเมื่อวานก็ลงคลิปไปที่ว่าเราไปทำซาเล้งนะทุกคนเบลก็ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจแล้วก็เบลขอบคุณทุกๆคำตักเตือนที่มีมาให้กันเสมอนะคะห่วงใยเด็กๆห่วงใยทั้งเบลด้วยอะไรด้วยนะทุกคนอ่าที่เป็นมันเป็นที่เปิดข้างหลังอ่ะทุกคนมันเปิดปิดได้มันเป็นประตูข้างหลังอ่ะเนาะก็มันก็อันตรายก็จริงเออเดี๋ยวเบลจะหาเชือกมัดไว้นะเดี๋ยวพวกหลังคาอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราต้องหาช่างทำก่อนนะทุกคนอ่าหาช่างแถวเนี้ยมันแถวต่างจังหวัดบ้านเราอ่ะมันไม่ได้หากันง่ายๆบางทีช่างเขาไม่ว่างทำเราไม่รู้จักใครอย่างเงี้ยเราเขาเอาราคาสูงแบบเนี้ยเนาะเราต้องหาดูไปเรื่อยๆเหมือนที่เบลหาดูซาเล้งนี่แหละทุกคนหาดูตรงนู้นตรงนี้ทีเราก็ไปถามเขาไว้เออถ้ามันแบบเกินงบเราเกินไปมันก็ไม่ไหวอันเนี้ยถ้าเป็นช่างเชื่อมเหล็กอ่ะเราก็ต้องไปซื้อเหล็กแล้วก็ไปดูร้านด้วยว่าเขาทำให้เราได้จริงๆไหมทำดีหรือเปล่าเราก็ต้องถามเพื่อนด้วยถามคนที่รู้จักเราด้วยนะทุกคนทำอะไรเนี่ยเราต้องมองให้มันดีๆอย่าแบบว่าอะไรก็ได้เอาไว้ก่อนเหมือนที่เคยมันบ่แม่นจ้ะเราต้องดูให้ดีๆแล้วก็ค่อยๆตัดสินใจไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามก็ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เป็นกำลังใจให้ด้วยดีเสมอมานะคะแล้วก็ทำให้เรามีรถซาเล้งในการไปส่งของนะทุกคนอุ้ยมันก็ดีไปในระดับหนึ่งเลยนะเวลาที่เบลแพ็คของเยอะๆสิบ ยี่สิบกล่องสามสิบกล่องมันห้อยรถไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวเนาะทั้งลูกสองคนแล้วทีเนี้ยพอเรามีซาเล้งใช่ไหมมันก็สะดวกสบายขึ้นนะเบลอะขับซาเล้งเป็นตั้งแต่เบลอายุพี่สาวเบลมาอยู่บ้านเนาะก็มีรถซาเล้งใช่ไหมนั่นแหละก็ฝึกขับกับป้านั่นแหละทุกคนก็ขับเป็นขับมอเตอร์ไซค์เป็นเป็นคนที่ห้าวหาญแล้วค่อยแล้วก็กล้ามากไม่ค่อยแบบว่าเอ่อ ไม่กล้าไม่กล้าไม่กล้าทำอะไรหนูคือพร้อมลุยตลอดเวลาพร้อมบวกได้จ้าผู้ใดจิมาหือ <laughs> พร้อมบวกอันนั้นหยอกเล่นทุกคนพร้อมพร้อมทำพร้อมลุยงานอะไรแบบเนี้ยคือเป็นคนกล้าทำกล้าลองอะไรใหม่ๆแต่ว่าบางทีบางอย่างทำแล้วมันก็เกินความสามารถเราเกินไปเฮ็ดบ่ได้ก็เอาว่างไว้ก่อนนะจ๊ะเนาะค่อยให้ผู้อื่นให้ผู้เขาที่เหมาะสมมาเฮ็ดดีกว่าแต่เป็นคนที่กลัวเลือดนะทุกคนกลัวเลือด <laughs> ไม่ค่อยแบบชอบชอบทำรอยสักก็จริงแต่ว่าถ้าเห็นเลือดมากๆเนี่ยแบบว่ามันมีแผลแบบเลือดนองเยอะๆเนี่ยเป็นแผลอย่างเงี้ยโอ้ยเป็นลมกวนเลยจ้าเป็นลมกวนหมู่เลยจ้า ถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ว่าชอบเป็นคนชอบรอยมีรอยสักนะชอบชอบรอยสักแต่ว่าเห็นเลือดหลายๆคนก็เป็นลมคือกันเด้อจ้า <laughs> วันนี้ก็แพ็คของไม่เยอะแล้วทุกคนเอาเท่าที่มีเนาะเพราะว่าอ่าแซลมอนของเราก็หมดแบบว่าจัดปัดเลยจ้าหมดกระทันหันจ้าใครที่ยังไม่ได้ก็อดใจรอเด้ออย่าฝ่าวหายฝ่าวด่ากันเด้อ <laughs> มันกำลังเดินทางมาเขาก็กำลังทำอยู่เนาะที่โรงงานเขาก็เขาก็ไม่แบบว่าทำแล้วแบบว่าดองไว้นานๆเป็นปีนะทุกคนเขาก็ทำแบบว่าใหม่ๆให้เราเลยเขาก็ทำหมดหมดสต็อกเขาเขาก็ทำใหม่ทำใหม่ให้เราเลยเหมือนแบบเนี้ยคือก็ต้องเราก็ต้องรอเขาก็ทำกันใหม่ๆเลยทำใหม่ๆแบบเนี้ยมันก็จะดีทุกคนมันไม่ต้องค้างต้องนานอย่างเงี้ยมันค้างๆนานๆมันไม่ค่อยอร่อยเนาะทำสดๆใหม่ๆอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า วันนี้วันนี้สาวเบลก็ใส่ชุดสวยสวยนะทุกคน costume ก็มาจากพี่พี่ เอฟ ซี เช่นเคยขอบคุณพี่สาวใจดีที่ส่งชุดนอนมาให้ส่งเสื้อผ้ามาให้ทั้งของลูกทั้งของเบลเนาะของเบลก็ได้ผลพลอยได้ไปน้ำเด้เพิ่นก็ส่งมาให้ใช้น้ำเสื้อเสื้อที่ใส่อยู่บ่ได้ซื้อเด้อจ้าซื้อซื้อตั้งแต่รอบที่แล้วที่กลับมาก็ใส่ยงสันซักใส่ซักใส่จ้ะจะซื้อทีไปถามที่ร้านค้าเขาขายตามตลาดนัดทุกคนเสื้อผ้าตัวละร้อยเก้าเก้าแพงเนาะ <laughs> แต่ว่าซื้อให้ลูกเนี่ย ซื้อทันทีนะทุกคนแต่ว่าของตัวเองอะ คิดแล้วคิดอีกถ้าเนี่ยพอเขาส่งมาให้ใส่พี่ๆส่งมาให้ใส่เบลก็จะใส่อยู่ไงไหมกางเกงลายช้างประการส่งมาให้ก็ใส่อยู่ใส่วนมันซักแล้วมันก็ไม่แบบว่าไม่ขาดไม่รุ่ยนะทุกคนสีมันก็บ่ตกนะจ๊ะก็ใส่ได้อยู่ตลอดคงจะเห็นเบล costume นี้ตลอดไปนะ <laughs> ถ้ามีคนส่งมาให้ใหม่ก็เออจะได้ใส่เสื้อตัวใหม่บ้างซื้อทีปีละครั้งเนาะทุกคนเก็บเงินเก็บทองไว้เพื่ออนาคตข้างหน้านะที่สวยงามและก็เจริญเติบโตไปข้างหน้าเนาะทุกคนหลายๆคนอ่ะไม่ใช่ว่าทุกคนไม่สู้หรอกเบลเองก็สู้หลายๆคนก็สู้ตื่นแต่เช้าไปทำงานบางคนอ่ะนั่งฟังเบลอยู่ตื่นตั้งแต่เช้าๆไปทำงานตีสี่ตีห้ากลับมากับเมื่อยมันก็มีทั้งหมดแหละทุกคนก็สู้เหมือนกันหมดจะเจอเรื่องหนักจะเจอปัญหานะทุกคนร้องไห้ได้ร้องไห้ให้พอร้องไห้เสร็จแล้วก็ต้องลุกขึ้นเฝ้ายิ่งเรารีบลุกขึ้นไวเราก็จะอ่า move on ได้ไวเราก็จะแบบว่ามีพลังที่จะต่อสู้มากขึ้นคนข้างหลังก็ยังรออยู่อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งอะไรไม่ว่าใครก็ตามเบลเองก็เป็นคนหนึ่งที่เจอปัญหาแบบว่าชีวิตเหมือนกันไม่แม่นว่าบ่มีนะชีวิตเห็นเว้าจังซี่เว้าบาบาปหัวเราะแบบนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันบางครั้งก็ร้องไห้บางครั้งก็เสียใจบางครั้งก็นึกไปแล้วก็เออก็น้ำตาตกมันนี่ก็แต่ว่าก็ปาดน้ำตาแล้วก็ยิ้มสู้มันนะจ๊ะไม่ว่าคนเราอ่ะมันชีวิตเนาะเกิดมาใช้เวรไร้กรรมคือคือเพื่อนว่านั่นแหละเกิดมาใช้เวรใช้กรรมมันก็ต้องแก้ปัญหาไปแต่ละอย่างเราก็ต้องสู้ จนกว่าเราจะแบบไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แหละทุกคนเราถึงจะหมดหมดเวรหมดกรรมมันถึงจะไม่มีปัญหามันถึงจะแบบไม่มีใครมีความสุขได้ตลอดชีวิตหรอกคนเราก็ต้องสู้แต่ว่าการนักสู้ของเราเนี่ยจะสู้แบบไหนก็อยู่ที่เราว่าจะเลือกต่อสู้มันแบบไหนแค่นั้นเองนะทุกคนเบลแพ็คของเสร็จแล้วเบลก็จะไปส่งของนะคะขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะที่ส่งกระเป๋าผ้าให้เราเนาะทุกคนเป็นถุงทะเลนี่แหละเอามาใส่อ่ากล่องแล้วก็ใส่ของกันฝนกันแดดได้ด้วยเนาะทุกคนขอบคุณพี่แนนมากๆเลยนะคะเมื่อว่าสิอันนี้หยังเพิ่นเห็นว่าโอ้ยใส่ถุงพลาสติกเพิ่นก็ส่งมาให้จ้า <laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะเบลไปส่งของทุกคนโอ้ยลืมไปว่าว่าเมื่อวานน่ะวันเสาร์ใช่ไหมแล้วคราวนี้วันเสาร์อ่ะไปรษณีย์เขาก็จะเปิดเฉพาะเก้าโมงถึงเที่ยงเออเราก็ไปบ่ทันจ้ะเหลืออีกสิบนาทีเบลก็เลยไม่ไปเบลก็เลยวนรถกลับมาที่บ้านเอาของอ่ะไว้ไปส่งวันอาทิตย์แล้วกันเดี๋ยววันอาทิตย์จะออกไปตั้งแต่อ่าแปดโมงสี่สิบห้าเนาะไปฮอดก็มันเก้าโมงพอดีแล้วก็จะส่งของคิวแรกเลยพอไม่ได้ไปส่งของเบลก็เลยแวะที่ร้านค้านะทุกคนซื้อมะละกอมาตำด้วยอยากกินส้มตำตำใส่ขนมจีนนะแม่ทุกคนแบบตำซั่วเนาะคือสิแซ่บแบบเผ็ดๆอย่างเงี้ยคงจะแบบอร่อยเลิศมากตำปลาร้าแซ่บๆนัวๆโอ้ยบอกแล้วน้ำลายแตกจ้ะมะละกอเนี่ยลูกละยี่สิบบาทเด้อทุกคนมะละกอแพงมากเลยช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไรพี่เบลก็ขายส้มตำก็บอกว่ามะละกอน่ะช่วงนี้มันแพงเนาะแต่ว่ามันก็แซ่บเนาะทุกคนอีสานบ้านเราอะนะคันบ่ได้กินตำฮงมันบ่แล้วจ้ามันเหมือนกินข้าวไม่อิ่ม <laughs> มันเป็นอะไรไม่รู้มันต้องมีอะไรแซ่บๆมากระแทกปากมันจังสิแซ่บสูบปลาร้าเข้าร่างกายนั่นแหละชีวิตเราถึงจะมีแรงสู้จ้าเหมือนเราเติมน้ำมันนั่นแหละทุกคนกว่าเบลก็เหมือนกันเกิดเป็นสาวอีสานเนาะคันบ่ได้กินปลาแดกก็คือจังบ่ได้เติมน้ำมันน่ะหมดเหี่ยหมดแห้งหมดเรี่ยวหมดแรงไม่มีแรงกำลังจะสู้ถ้าได้กินปลาร้าทีไรหนูโอ้ยกำลังวังชายิ่งกว่าซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยจะบอกให้ <laughs> อีกสิบกว่าวันน้องอดินก็จะเปิดโรงเรียนแล้วนะทุกคนเบลจะได้พาอดินไปซื้อกระเป๋าซื้อรองเท้านะที่โรงเรียนเขาก็ไม่ได้มีแบบว่ารองเท้ากับกระเป๋าขายเขามีขายแค่ ชุดนักเรียนแล้วก็ชุดกีฬาเป็นยูนิฟอร์มของเขาเราก็ต้องไปซื้อเข็มขัดให้ใหม่แล้วก็จะมีกระเป๋าด้วยแล้วก็จะมีอ่ารองเท้าด้วยซื้อให้ใหม่ของน้องอนาเนี่ยน่าจะเป็นชุดนักเรียนนะแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นกระโปรงแดงหรือกระโปรงน้ำเงินนะทุกคนแต่ว่าพี่สาวเบลก็บอกเกริ่นๆอยู่ว่าน่าจะเป็นกระโปรงสีน้ำเงินแหละกระโปรงสีน้ำเงินทั่วไปก็คงจะได้ใส่ชุดอู้ก็สิพีกดีอยู่เนาะใส่ชุดนักเรียนนะทุกคนอยากจะซื้อกระเป๋าให้คงจะเอาสีชมพูรองเท้าอีกอะไรอีกใส่ชุดนักเรียนลงขนาดโรงเรียนอนุบาลโรงเรียนวัดด้วยนี่ <laughs> เราก็ต้องจัดเต็มหน่อยนะทุกคนตื่นเต้นแทนลูกไม่ใช่อะไรหรอกอุ้ยตื่นเต้นเวลาได้ไปโรงเรียนมันมีความสุขมากเลยนะทุกคนมันเป็นการเปิดโลกกว้างมันได้ไปเจออะไรใหม่ๆได้ไปเจอเพื่อนตื่นเต้นมากได้ไปเจอคุณครูถามว่าความรู้นะเอาใส่หัวไหมคุณครูเอาให้แล้วก็ว่างไว้คือเก่านั่นแหละจ้าว่างไว้หมองตู้นั่นแหละเดี๋ยวเพิ่นก็มานํเก็บเอาดอก สำหรับเรานะเหรอไปซื่อๆจ้าไปเล่นกับเพื่อน ไปชอบมากได้ไปเล่นกับเพื่อน เพราะว่าเราอยู่บ้านอย่างที่เบลเคยบอก อยู่บ้านนะอู้ตาทำบอกเบลว่าทำงานล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าว บางทีก็ไปไร่ไปสวนนะทุกคนไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเหมือนเด็กคนอื่นเลยจ้ะเบลก็เลยชอบไปโรงเรียนมากเลย เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดงานจ้ะเพราะว่าคร้าน <laughs> เป็นคนขี้เกียจแต่ว่าชอบกินนะจ๊ะ ตำมะละกอของเบลวันนี้สีค่อนข้างจืดๆหน่อยนะทุกคนดูดิน้ำปลาร้ามันก็น้อยนิดเนาะก็ใส่ทั้งขนมเส้นขนมจีนไปเยอะเกิน มันก็เลยเป็นจืดๆหน่อย แต่ว่าเราชอบเส้นขนมจีนมากเลยนะทุกคน เวลาเบลซื้อมาเด็กๆก็ชอบกินเหมือนกันแล้วเอามาตำแบบนี้ป๊าดเบาเลยเบาไปกระน้ำลายแตกไปทุกคนดูดิ มันน่าสวยมากน่าน้ำปลาร้านั่นใส่น้ำกระเทียมดองด้วยน่าจะแซ่บกว่านี้เนาะผักที่เบลปลูกอยู่หลังบ้านก็ทยอยเติบโตขึ้นมาแบบว่าขึ้นมาเยอะมากเลยนะทุกคน ต้นมะเขือก็เนี่ยเบลเอามาหลบแดดข้างในนะ ช่วงแบบว่าแดดประมาณเที่ยงประมาณบ่ายนี่ก็คือแดดแบบสุดๆเลย บางวันอ่ะสี่สิบสององศาทุกคนเอ้ยขี่รถออกไปเนี่ยเบลไปซื้อแบบว่าบางทีลืมซื้อของซื้อน้ำอย่างเงี้ยเนาะ เอาลูกไว้ในบ้านน่ะอยู่กับหลานใช่ไหมเบลออกไปคนเดียวทุกคนอู้แดดร้อนเผาเผานี่แสบจมูกมากแต่ใครออกไปข้างนอกต้องระวังนะ เป็นลมเป็นแล้งก็มี เบลเห็นในข่าวนะทุกคน คุณป้าคนหนึ่งอ่ะ แกยืนยืนหัวเราะอยู่ แกก็ล้มทับเด็กเอ่อหลานมั้งทับหลานร้องไห้อู้ยล้ม แกวูบไปประมาณหนึ่งนาทีนั่นแหละ เบลก็บอกพี่สาวเบลอยู่นะ ยืนตำส้มตำนานๆนะมันร้อนเนาะ อย่าอย่าเป็นลมเด้อ เห็นเขาเป็นลมแดดกันนะทุกคนต้องระวัง ป้าเบลก็เหมือนกัน เมื่อวานพี่บอกว่าโอ้ยไม่ทำอะไรเลยก็คือร้อนมากไปทำอะไรไม่เป็น คือมันร้อนสุดๆไปเลยนะ ถ้ามันได้ร้อนน่ะ เบลเรียกป้ามานี่ป้าก็ไม่มาหรอกทุกคน แกขี้เกียจนั่งรถ แกชอบอยู่ที่บ้านอยู่ตามไร่ตามสวนมากกว่า อยู่ตามสวนอยู่กับน้องหมูน้องไก่เนี่ย เออ แกก็จะอยู่แบบนั้น แต่ว่าถามมาที่เนี่ย แก แกไม่ได้มาหรอกทุกคน ขี้เกียจนั่งรถ แกบอกอย่างเงี้ยเนาะ ป้าไม่มาบางวันเบลก็ไปหาเอานะทุกคน ถ้าแบบว่ามันไม่ร้อนมากก็จะพาลูกขับรถไป แต่บางวันน่ะมันร้อนแบบสุดๆไปเลย ร้อนแบบชนิดว่าโอ้ยออกไปข้างนอกแป๊บเดียวเนี่ยกลับมานี่ผิว ผิวเบลนี่ไม่เท่ากันแล้วนะทุกคน ข้างหนึ่งที่บิดรถมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม แขนข้างหนึ่งอ่ะ มันก็จะเป็นสีแบบน้ำตาลแล้วนะ ขนาดเบลเป็นคนผิวขาวนะ แต่ถ้าเบลไม่ไม่ได้ออกแดดหรือว่าอะไรเงี้ย ผิวมันก็จะกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมนะ แต่ก็ต้องใช้เวลาหน่อย แต่ว่าถ้าเราออกแดดมากๆเนี่ย มันก็จะเป็นสีน่ะ เราก็ต้องหาถุงมงถุงมือมาใส่ใส่เสื้อแขนยาวนะ ทุกคนใส่หมวกกันน็อกมันก็จังสิบ่หน้าดำบ่เป็นฝ้าเนาะ ต้องรักษาผิวด้วยนะ ทุกคนถึงจะอายุ สามสิบเอ็ด แล้วไปฮอด สี่สิบ เนี่ย โอ้ย ฉันก็ยังต้องเป๊ะอยู่นะ บ่เป๊ะบ่ได้เด้อค่ะ <laughs> มันก็ไม่ได้นะทุกคนจ้องกระจกบ่ได้ก็โอ้ยรับบ่ได้ <laughs> มันก็ตามตามสภาพเราอะเนาะทุกคนแต่ว่าก็ดูแลหน่อยเบลก็โอ้ยโบกครีมนี่สุดยอดได้ที่หนึ่งเลยจ้ะโบกครีมนี่แบบว่าอู้เบลทาครีมแบบชนิดว่าทาแบบเยอะมากเลยนะทุกคนแบบตอนอาบน้ำเสร็จแต่ทาครีมบำรุงผิวเนาะใช้วัสลินธรรมดานี่แหละสีเหลืองนะเบลชอบมันกลิ่นหอมแล้วก็มันทำให้ผิวเราชุ่มมากเลยนะอันนี้นะคือไม่ได้แบบว่าขายของให้เขานะแต่ว่าอันนี้ใช้จริงๆขอบคุณพี่สาวใจดีจากสุราษฎร์ธานีด้วยนะคะวันนี้ส่งปลาหมึกมาให้แล้วก็มีกะปิด้วยทุกคนกะปิแท้จากสุราษฎร์ป๊าดหอมมากคือจิ้มกับ มะม่วงเปรี้ยวๆหนุ่มสุดยอดเลยนะว่าแล้วน้ำได้แตกแล้วก็มีหม้ออบแรงดันด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่าปลาหมึกเนี่ยเบลก็จะแบ่งไว้กินสักประมาณเล็กน้อยนะทุกคนแล้วส่วนที่เหลือนะเบลจะให้พี่สาวอ่ะเอาไปทอดแล้วก็เอาไปใส่บาตรไปวัดนะทุกคนทั้งกินด้วยทั้งใส่บาตรไปวัดด้วยได้บุญน้ำกันเด้อจ้าเด้อผู้ใดพบเห็นคลิปนี้ก็ขอให้ได้บุญด้วยกันเหมือนกันเด้อจ้าป้าเบลแกก็ใส่บาตรทุกวันพี่เบลก็ใส่บาตรทุกวันนะทุกคนเบลเองไม่ได้ไปใส่เพราะว่าแถวนี้มันกะอ่าพระเพิ่นบ่ได้ย่างผ่านนะถ้าอยู่บ้านเราก็คงจะได้ใส่บาตรทุกวันแต่ก็ฝากพี่ไปใส่เวลาที่ใครส่งของมาให้เป็นขนมนมเนยก็เอาไปใส่บาตรให้ได้บุญด้วยกันท่วนท่วนทุกคนเด้อค่ะเด้อได้มารับบุญน้ำกันเด้อจ้าเด้อสำหรับวันนี้เบลก็ขอฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้นะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะคะใครสนใจสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลก็ทักไลน์มาตรงนี้ได้เลยนะทุกคนใครกดไลค์บ่เป็นกระโทกอะโหลอะโหลมาหาเบลก็ได้นะคะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีค่ะ